น่าจะเป็นท่านอาจารย์ที่น้องเผือกเนี่ยบอกผมนะทุกคนนะ เป็นไง เดี๋ยวเราเนี่ยมา ช่วยเจ้าลิงกันนะฮะให้กลับมาเป็นเด็กเหมือนเดิมนะทุกคนนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะผม วันนี้ผมมากับเด็กๆสองคนนะทุกคนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ จะเป็นน้องวุ้นกับน้องต้นไผ่นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวเล็ก อีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมน้องเผือกเนี่ยได้แนะนำผมมานะว่าให้ผมเนี่ยขึ้นไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาอาจจะช่วยเราได้นะทุกคนนะนี่นะเจ้าลิงนี่เลยนะครับ คือเด็ก ที่อยู่กับน้องเผือกนะทุกคนนะก็ได้แปลงกลายมาเป็นลิงนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเด็กๆนะขึ้นไปหาอาจารย์กันดูนะฮะ ก็ เดี๋ยวมีพี่ซีถามนะว่าทำไมน้องเผือกไม่ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลึกๆน้องเผือกกับท่านอาจารย์เนี่ยเคย มีอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะผมก็ ไม่พูดถึงดีกว่าครับเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปหาท่านกันเลยครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าท่านจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะโอเคครับผมก็ก่อนจะไปนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะฝากพี่ซีท่านละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเด็กๆเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะไปครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกันเลยดีกว่าครับไป นี่นะครับทุกคนเราก็ได้เดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะผมว่าอีกไม่ไกลก็น่าจะถึงแล้วนะครับผมข้างบนนี้นะทุกคนนะน้องเพิร์ดได้แนะนำมานะทุกคนนะ ไปครับ ป่าเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนนะฮะ นี่นะ น้องต้นไผ่เนี่ยเล่นกีฬาด้วยนะทุกคนนะ อยู่ในโรงเรียนนะฮะตอนนี้เข้าเรียนก็เป็นเด็กเล่นกีฬาแล้วนะฮะ ให้กับโรงเรียนนะทุกคนนะ ดีใจมากนะฮะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ ไม่กลับไปอยู่บนเขาแล้วล่ะ
ไม่กลับไปแล้ว
ไม่กลับไปแล้วนะฮะ บ้านเกิดน้องต้นไผ่จริงๆอยู่ใน ป่านะทุกคนนะอยู่ฝั่งพม่าชายแดนนู่นนะฮะแต่เหมือนกับว่าผมเนี่ยไปเจอน้องแถวๆ ตะเข็บชายแดนนะทุกคนผมก็เลยรับน้องมาเลี้ยงนะน้องก็ไม่มีใครดูแลนะผมก็เลยเอามา อันนี้ผมเดินขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนนะพี่นะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ ระวังด้วย เหมือนจะมีคนอยู่นะเจอควันไหมพี่ นี่นะทุกคนนะ ตรงนี้มีใครจำได้ไหมฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นตรงนี้นะ อยู่ๆน้องเผือกก็ให้ผมมาตรงนี้นะ ดูน้องวุ้นนะ น้องวุ้น เป็นไง ทำไมถึงมากับพี่รอบนี้ ปกติหนูจะไม่มา
สมิงครับสมิง
มันจะไม่มา
ใช่ไหม
เสือสมิง
อันนี้หนูอยากมาใช่ไหม
ใช่
อะไรต้นไผ่
ใครไม่รู้
ใคร น้องต้นไผ่บอกเสือสมิงนะ
กำลังนั่งก่อไฟอยู่
ใช่หรือเปล่าระวังนะ แต่สมิงคงจะไม่ก่อไฟนะต้นไผ่ ใช่ไหม ระวังน้องเนี่ยหลุดนะ ดูน้องดีๆ นี่นะ น่าจะเป็นท่านอาจารย์ที่น้องเผือกเนี่ยบอกผมนะทุกคนนะ เป็นไง เดี๋ยวเราเนี่ยมา ช่วยเจ้าลิงกันนะฮะ ให้กลับมาเป็นเด็กเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ไป โอ้ ป่าเนี่ยแห้งมากๆเลยนะครับ น้องวุ้น น้องวุ้นกลัวปะ กลัวปะ กลัวได้หรอ มาพี่รอบนี้ยังกลัวอีกอ่ะ กลัวไม่ค่อยได้เข้าป่าในช่วงนี้นะ
ที่เจ้าใช่คนที่นางเผือกบอกให้ข้ารักษาเด็กไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับท่าน ท่านรู้ได้ไงครับ
นางเผือกบอกข้ามา
อืแต่ผมไม่เคยเจอท่านเลยครับ ท่านอาศัยแถวๆนี้หรอหรือว่ายังไงครับท่าน
ข้าอาศัยอยู่แถวนี้แหละ
อืมครับ ต้นไผ่เบาๆนะน้องมุนเบาๆแล้ว ตอนนี้น้องเผือก เข้าไปอยู่ในเมืองลับแลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เมื่อเช้านะทุกคนนะน้องเผือกเนี่ยได้กลับบ้านนะผมลืมบอกพี่ FC นะ ว่าที่น้องเผือกไม่มาด้วยน้องเผือก กลับบ้านนะทุกคนนะ ก็เลยทิ้งเจ้าลิงนะฮะให้ผมนะแล้วก็ได้บอกผมนะให้ขึ้นมาหาท่าน อาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะนี่นะน่าจะเป็นท่านนี้แหละครับ ก็ ท่านรู้จักน้องเผือกใช่ไหมครับท่าน
ใช่
แล้วท่านพอจะ มีวิธีช่วยเจ้าลิงไหมฮะ
แล้วเจ้าเด็กน้อยเป็นอะไร
เมื่อก่อนน้องเผือกเนี่ยเคยเลี้ยงเด็กนะฮะแล้วโดน เหมือนเขาโดนเสก หรือว่าโดนอะไรสักอย่างนะให้โดนเป็นอย่างเงี้ยครับท่านผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เป็นอย่างนี้ได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยครับท่านพอจะช่วยได้ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นข้าคงช่วยไม่ได้หรอก ต้องไปหาคนที่ทำให้เด็กน้อยเป็นแบบนี้
แล้วผมจะหาได้ยังไงครับท่านแล้วผมจะรู้ไหมครับว่าเขาเนี่ยคือใครครับที่ทำให้น้องเป็นอย่างนี้
ข้าพอรู้อยู่ อาจจะเป็นนางแม่มดร้าย
อืมแล้วเขาอยู่แถวๆไหนล่ะครับท่าน
ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
อืม แล้วท่านพอจะช่วยผมตามหาแม่มดได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวข้าลองหาให้
ได้ครับท่าน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นมาหาท่านนะฮะ แล้วให้ท่านนะช่วยตามหาแม่มดให้ผมหน่อยนะ
ได้
ก็ผมก็ได้ถามน้องเผือกนะว่า นางแม่มดคนนั้นน้องเผือกเจอบ่อยไหมเขาก็เจอไม่ค่อยบ่อยนะพี่นะไม่ค่อยเจอเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วท่าน ถ้าเราไปหากันนะท่านคิดว่าจะเจอไหมครับท่าน
น่าจะเจอ เพราะข้าก็น่าจะหาคนได้เยอะอยู่
อืม ผมได้ยินว่าหากันยากมากเลยไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยได้เจอแถวๆนี้นะ
ใช่
แล้ว แต่ท่านรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่อาศัยอยู่แถวๆไหนครับ
ใช่
เดี๋ยวผมเนี่ยให้ท่านอาจารย์นะพาผมเนี่ยไปหานางแม่มดนะ แล้วทำไมเราต้องไปหามันเหรอครับท่าน
เพราะว่าข้าคงช่วยเด็กไม่ได้ ต้องเป็นคนที่สาปถึงจะแก้มนต์ดำได้
อืมเราต้องหาแม่มดให้เจอก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นแม่มดจริงหรือเปล่า แต่ท่านพอจะรู้ใช่ไหมที่สาปให้เป็นอย่างนี้ได้ก็เป็นแม่มดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
นี่ครับโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งคุยกับท่านสักพักหนึ่งนะทุกคนนะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ จะคุยกับอาจารย์ต่อนะว่าจะทำยังไงต่อนะทุกคนนะ จริงๆท่านก็พอจะช่วยได้นะฮะแต่เราจะต้องไป หาแม่มดให้เจอก่อนใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ครับ น้องวุ้นกลัวไหม กลัวละ
มีเรื่อง
ครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยพาทุกคนนะไป เดินดูข้างในตรงนี้นะ ท่านก็น่าจะอาศัยตรงข้างในนี้นะ นี่นะ นี่นะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะทุกผู้ชม ก็จะเป็นหินย้อยลงมาเลยนะครับ หินโค้งออกมาแล้วทุกคนนะ นี่นะโค้งออกมานะกันฝนได้ดีนะตรงนี้นะทุกคนนะ หลบฝนหลบแดดได้ดีนะครับ ท่านก็น่าจะใส่ตรงนี้แหละนะทุกคนนะ นี่นะ ท่านเนี่ยนั่งนิ่งมากเลยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนครับ ทุกคนเจอ อะไรแบบผมไหมครับพี่นู่นอะไกลมากเลยนะทุกคนนะ ผมเห็นเหมือนเป็นยอดเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเมืองลับแลหรือเปล่านะพี่นะ มันแคบมัน ดูเหมือนไม่ค่อยชัดนะพี่ นี่ดูแบบไม่ค่อยชัดนะทุกคนนะทุกคนเจอแบบผมไหม นู่นนะ นี่ไม่ใช่หมู่บ้านคนนะทุกคนนะ ผมเจอได้ไงก็ไม่รู้นะผมนั่งๆอยู่นะทุกคน เจอไหมพี่ นี่นะ นี่เด็กๆกับท่าใจก็นั่งอยู่นี่นะ ซูมไปตรงนู้นนะเห็นไหมพี่ นั่นน่ะแหละตรงนั้นเลยครับ เจอไหมพี่ เป็นสีทองนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นเมืองลับแลนะฮะ แต่พอเราไปตรงนู้นก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคนนะ ผมไม่เคยเจอเลยนะตรงข้างหน้านี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านกันดีกว่าครับ ท่านครับ
มีอะไร
ท่านอยู่ตรงนี้ท่านเคยเจอ ยอดของไอ้นี้ไหมฮะ ดูผมอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นเลยนะทุกคนนะ ท่านเคยเจอยอดเจดีย์ตรงแถวๆนี้หรือเปล่าครับท่าน
ข้าไม่เคยเจอเลย
ใช่เหรอครับ
เจ้าเห็นเหรอ
ใช่ครับท่านตะกี้เนี่ยผมอยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับแล้วผมก็มองไปตะกี้เนี่ย ผมเห็นเต็มๆเลย
ข้าก็อยู่นี่มานานแล้วข้าก็ไม่เคยเจอ
ท่านคิดว่าเป็น ของเมืองลับแลหรือเปล่าครับ
อาจจะใช่
ท่านบอกว่า น่าจะใช่นะทุกคนนะ แต่ท่านไม่เคยเจอใช่ไหมครับท่านอยู่ตรงนี้
ข้าไม่เคยเจอเลย
นี่ครับ โอเคครับทุกคน แล้วท่าน จะให้ผมขึ้นมาหาอีกรอบตอนไหนครับท่าน
พรุ่งนี้รุ่งเช้า เดี๋ยวข้าจะนั่งรอที่นี่ เดี๋ยวเจ้ารีบขึ้นมา
ได้ครับแล้วผมต้องพาเจ้านี้มาด้วยไหมครับ
ต้องพาขึ้นมาอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นมาหาท่านคนเดียวนะผมยังไม่เอาเด็กๆมาด้วยครับ
ได้
อันตรายนะ แล้วผมต้องเตรียมอะไรไหมครับ
ไม่ต้องเตรียม
ไม่ต้องเตรียมนะทุกคนท่านอาจารย์ก็มีครบทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
คือต้องเตรียมก็คือหัวใจกับ เท้านะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะต้อง เดินไปหาไกลแค่ไหนนะ ไกลไหมครับท่าน
ไกล
ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณวันหนึ่งได้ ถ้าเดินนะ
เป็นวันเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โหเป็นวันเลยครับทุกคน เดินแบบไม่พักอ่ะนะท่าน
ใช่
เป็นวันเลย แล้วถ้าเดินแบบพักนี้กี่วันครับ
ใช่ อาจจะประมาณ2 วันได้
2 วันก็รวมๆก็2 วันแล้วทุกคนนะเราคงจะเดินปืนอย่างเดียวไม่ไหวนะ เขานะฮะมันไม่ใช่ถนนเรียบนะ เราเดินขึ้นไปเหนื่อยมากเลยครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเดินทางกลับก่อนนะฮะวันนี้ก็จะขึ้นมาหาท่านอาจารย์นะขึ้นมาหาดูนะว่าท่านเนี่ยจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะที่น้องเผือกบอกผมนะตอนนี้น้องเผือกก็ไม่ได้อยู่กับผมที่บ้านแล้วนะทุกคนนะน้องเผือกก็ได้เดินทางกลับนะแล้วก็ฝากลิงไว้กับผมนะทุกคน เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยขึ้นมาหาท่านอาจารย์นะฮะ ถ้าอาจารย์ครับผมฝากหน่อยนะช่วยดูแลผมหน่อยนะ
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขึ้นมาครับท่านต้องการอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องการ
อ๋อครับผมไม่เป็นไรครับ พวกน้ำแดงข้าวอย่างเงี้ยท่านต้องการไหมครับ
ไม่ต้องการ
โอเค แต่ท่านก็ทานได้ใช่ไหมฮะท่าน
ได้
แล้วเนื้อสัตว์ล่ะครับท่านทานได้ไหมครับ
ข้าก็ทานได้อยู่
อืม นี่ดีนะที่เขาเนี่ยพูด ทักผมมานะว่าน้องเผือกใสขึ้นมาหาใช่ไหม
ใช่
นี่ผมก็เลยแบบว่า กล้าคุยกับเขานะทุกคนนะครั้งแรกก็ยังเกรงๆกลัวๆอยู่นะ ไม่เคยเจอเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยพาเด็กๆเนี่ยเดินทางกลับกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเนี่ย มาเจอกันนะฮะทุกคน ว่าจะช่วย เจ้าลิงได้หรือเปล่านะให้กลับมาเป็นเด็กเหมือนเดิมนะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวเรามารอดูนะ ท่านคิดว่าเด็กจะกลับมาได้ไหมครับท่าน
อาจจะกลับมาได้ถ้าเจอนางแม่มดร้ายนั่น
โอเคครับ ท่านอยู่ที่นี่เหรอครับท่านอาศัยที่นี่เหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขึ้นมานะท่าน
ได้เดี๋ยวข้ารออยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวผมเอาอะไรมาฝากนะฮะ
ได้
เดี๋ยวผมกลับครับท่านสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีเดินกลับก็ระวังด้วย
ครับผม ท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขึ้นมาใหม่ครับ
โอเค
ไปเด็กๆไป ไปเจ้าไผ่ไป ไป นี่นะเสื้อโรงเรียนน้องสวยมากเลยนะ ต้นไผ่เนี่ยมาถึง วันแรกเนี่ยดีใจมากเลยนะที่ได้เสื้อโรงเรียนนะเสื้อกีฬาโรงเรียนนะ ก็มาพูดให้ผมใหญ่เลยนะว่าได้เสื้ออย่างนี้ โอเคครับผมก็ดีใจด้วยครับที่น้องดีใจนะทุกคน ไป เราไว้เจอกันครับผม ท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางลงมาแล้วนะท่านผู้ชมนะก็เด็กๆก็ได้เดินลงไปข้างล่างแล้วนะผม ก็เดี๋ยววันนี้นะไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม ได้ไปเจอท่านอาจารย์ท่านหนึ่งผมก็พอใจแล้วนะก็เดี๋ยวท่านอาจารย์เนี่ยจะพาผมนะขึ้นไปหาแม่มดนะทุกคนนะก็จะเป็นท่านแค่คนเดียวนะที่จะพาผมเนี่ยไปหาแม่มดเจอนะฮะน้องเผือกได้แนะนำผมมานะว่าให้ผมเนี่ยไปหาท่านอาจารย์คนนั้นให้เจอนะทุกคนนะก็วันนี้ก็ผมก็เจอละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องขึ้นมาหาท่านอีกรอบหนึ่งนะ ไม่งั้นนะถ้าไม่มานะฮะคง เด็กคงจะไม่กลับมานะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องขึ้นมานะผมก็ฝากติดตามหน่อยนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่ดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ